สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเที่ยวบ้านริมทะเลด้วยกันค่ะ
แมคโดนัลล์ ที่กินก็จะมีแมคโดนัลล์ KFC นี่มันอยู่ในเมือง แต่ของกินขายเหมือนบ้านเรานี่ไม่มีนะคะ ของอาหารริมถนน ตรงนี้ก็จะเป็น park ก็คือสวนสนุกที่เด็กๆมาเล่น หรือเราทำอาหารอะไรมานั่งกินกัน อันนี้ก็เรียกว่าเป็น Red Bucket Welcome to Moranbah เป็นในเมืองเล็กๆ ที่นี่ ถ้ามีรถใหญ่มาเราก็ต้องจอด ดูเนี่ยค่ะรถเหมือง ใหญ่มาก เนี่ยค่ะดู โอ้ ทางขึ้นเขา จะซิกเซ็กนิดนึงเป็น ขึ้นเขาลงจากเขาก็จะถึงบ้านริมทะเลแล้วค่ะ ดูข้างล่างจะสูงมากเลย Beautiful here. <laughs> แวะซื้อกับข้าวก่อนเข้าบ้าน สามีมีความสุขวันหยุดวันนี้ ข้าวหอมหอมไทย 12 ดอล วุ้นเส้นไปยำ นี่เป็นเครื่องแกงเขียวหวานกับเครื่องแกงแดง
Naree ซื้อกับข้าวเท่าไหร่
เท่าไหร่ดูซิวันนี้ เนี่ยค่ะหมู่บ้านอาร์มสตรองบีช บ้านอาร์มสตรองบีช อีก1 นาทีก็ถึงแล้วล่ะค่ะ บ้านพัก วันหยุดจากทำงานเราก็จะมาอยู่บ้านริมทะเล แต่ถ้าวันทำงานก็จะอยู่บ้านอีกหลังนึงขับรถมาไปมาก็2 ชั่วโมงจาก ออกจากประตู ถึงประตู เนี่ยค่ะ ตรงบ้านจะมีต้นมะพร้าวซ้ายมือ ถึงบ้านแล้วค่ะ บ้านพักริมทะเล โอเค เราไปเดินกัน
เราไปเดินทะเลวันนี้
อือฮึ เราไปเดินทะเล ออกจากบ้านไปเดินทะเล ทางนี้ดีกว่าวิวสวย ไอ้ยาโชว์กล้ามไอ้ยา <laughs> สามีฉัน ใส่แว่นก็ใส่แว่นตาแบบเดียวกันเลยเนี่ย แมทชิ่งแว่นตา
Ah, yes.สัวซอง
ดูสิ อ้าวเดดมานี่แล้วเนี่ย นี่ อ๋อ พ่อ แม่ ลูกๆ พาลูกๆเดินกลางถนนระวังรถด้วยนะจ๊ะ
Okay, we should go. Yeah.
เฮ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักจังเลย เนี่ยค่ะ ตอนนี้เวลาตีเท่าไหร่ สาม ตี 5:35นะคะ ก็จะมาเดินออกกำลังกาย แค่15หรือ20นาทีก่อนเข้าบ้าน
เย็นตัวนี้ ลมเย็น
สามีบอกว่าลมเย็น
เย็น
ลมแรงด้วย สดชื่น ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน โอ้ ก็วัน
ไม่มี ไม่มีคุณบนหาดวันนี้
ไม่มีคลื่น ก็คลิปนี้วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ ให้กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ จะได้ทำคลิปต่อๆไป นะ
Please like and subscribe.
เย็บเนี่ยสามี
Helps us a lot.
สามีบอกว่าช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเราจะได้ทำคลิปบ่อยๆ พยายามทำคลิปให้อันไหนที่ ไม่ดีอะไรก็ติชมกันมาได้จะได้แก้ไขนะคะ คลิปนี้ลาก่อนค่ะ ของช่อง นารีกับสามีออสซี่นะคะ bye bye ค่ะ bye bye สวัสดีค่ะ
Bye.